แล้วก็รอสักแป๊บนะครับ นี่เป็นไงโอ้โหดูก้อนเมฆนะครับคุณผู้ชม อุ้ยโคตรสวยนะครับดูดิ
Area ที่51ได้ยินว่าเก็บความลับข้างในไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรทำฉันคิดไปต่างๆนานา Area ที่51ได้ยินว่าเก็บเธอไว้ข้างในเพราะว่าเธอสวย
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีสวีดัสคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับช่องนะครับ RAP'TUM Gamer เช่นเคยโอ้เย่นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม GTA V นั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาสอนคุณผู้ชมนะครับลง mod ภาพสวยกันนั่นเองนะครับสำหรับ mod ภาพสวยที่เราจะมาสอนลงในคลิปนี้นะครับก็จะเป็น mod ภาพสวยตัว NVE นะครับสำหรับเอาไว้เล่นในโหมดคนเดียวนะครับหรือว่าออฟไลน์นั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับตัว NVE นะครับก็เดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์นะครับเอาไว้ให้ใต้คลิปนี้ละกันนะครับส่วนวิธีการลงนะครับก่อนที่เราจะไปดูวิธีการลงนะครับก็เดี๋ยวมาดูการตั้งค่านะครับภาพในเกมก่อนละกันนะครับตอนนี้ก็จะอยู่ในเกมนะครับภาพเดิมๆประมาณนี้เลยนะครับภาพกราฟิกของตัวเกมก็เดิมๆจะประมาณนี้นะครับแล้วก็ส่วนการตั้งค่าภาพในเกมนะครับ แล้วก็ไปที่ setting แล้วก็กราฟิกได้เลย แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ สำหรับอันนี้นะครับพี่ก็ใช้จอคอมนะครับอยู่ที่ 2K นะครับก็จะปรับประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ส่วนเฮิร์ตนะครับเฮิร์ตของจอก็จะอยู่ที่ประมาณ 165 เฮิร์ตนะครับก็จะปรับตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ส่วน FXAA ก็จะปรับเป็น on นะครับแล้วก็อันนี้ MSAA ก็ปรับคูณ 2 พอละกันเนาะส่วนอันนี้นะครับก็ปรับเป็น on นะครับ VSync เราก็ปรับเป็น off นะครับประมาณนี้นะ แล้วก็ส่วนหลอดด้านล่าง 3 อันนี้นะครับก็ปรับสุดหมดเลยนะครับ แล้วก็ส่วน texture quality นะครับนี้เราก็ปรับเอาไว้เป็น very high นะครับอันนี้ก็ปรับเป็น ultra นี้ก็ปรับเป็นคูณ 8 ไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับอันนี้พี่ก็ปรับเอาไว้ตามนี้เลยนะครับ โอเคแล้วก็ส่วน Advanced Graphic ตรงนี้พี่ก็ไม่ได้ไปปรับอะไรเพิ่มนะครับก็ไม่ได้ไปยุ่งนะครับก็ปรับแค่ตรงกราฟิกอย่างเดียวนะครับ เป็นยังไงบ้างครับก็การตั้งค่าภาพในเกมพี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครตั้งค่าแบบนี้ไม่ไหวนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสเปคคอมนะครับของแต่ละคนด้วยนะครับว่าสเปคคอมนะครับใครเป็นแบบไหนแล้วก็ตั้งค่ากลางๆก็ได้นะครับหรือว่าต่ำๆก็ได้นะครับเพราะว่า mod ภาพสวยตัวนี้ก็ถือว่ากินสเปคอยู่นะ นะครับแล้วก็ส่วน สเปคคอมของพี่นะครับก็สามารถไปดูได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับก็จะมีรายละเอียดบอกอยู่ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่า ก่อนลง mod ภาพสวยนะครับแล้วก็หลังลงเสร็จแล้วนะครับภาพกราฟิกมันจะออกมาประมาณไหนนะครับไปแล้วก็ไปรับชมกันเลย let's go ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่หน้าเดสก์ท็อปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คุณผู้ชมก็น่าจะเห็นตัวอย่างกันไปแล้วนะครับสำหรับก่อนลง mod ภาพสวยแล้วก็หลังลงเสร็จนะครับ ก็เปรียบเทียบก็ประมาณนั้นเลยนะครับ ก็ถือว่า FPS นะครับก็ ลดลงเยอะเลยนะครับ เพราะว่าอย่าลืมนะครับที่ปรับ mod ภาพสวยสุดนะก็จะประมาณนั้นเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราปรับ กลางๆหรือว่าต่ำๆเนี่ยตัว FPS นะครับมันก็จะเพิ่มขึ้นนะ ก็ขึ้นอยู่กับสเปคคอมนะครับของแต่ละคนด้วยนะครับ ส่วน เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปลงตัว mod ภาพสวยนะครับ ใครที่จะลง mod ภาพสวยตรงนี้นะครับ ก็แนะนำนะครับให้เตรียมตัวเกมเปล่าๆแล้วก็ไปดูนะครับคลิปสอนลง mod พื้นฐานก่อนเลยนะครับ ก็จะเป็นคลิปนี้เลยนะครับเนี่ยที่ขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะครับ ก็สำหรับใครที่ตัวเกมยังไม่ได้ลง mod พื้นฐานนะครับ ก็จะต้องลง mod พื้นฐานก่อนเท่านั้น โอเคครับ ใครที่ลง mod พื้นฐานมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาแล้วก็เดี๋ยวมาโหลดเจ้าตัว NVE กันดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์เว็บนี้เอาไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็เข้ามาที่หน้าเว็บแล้วแล้วก็มากดตรงนี้ได้เลยนะครับ มุมด้านซ้ายล่างนะครับ ก็กดตรงคำว่า Grand Theft Auto V แล้วก็มากดตรงนี้ได้เลยนะครับตรงนี้เราก็กดไปเลยนะครับ เลือกเป็นตรงหัวข้อ NVE ไปแล้วก็กดไปเลย ส่วนตรงนี้นะครับเราก็กดดาวน์โหลดไปได้เลยนะครับ มันก็จะเด้งมาอีกหน้าหนึ่งนะครับ แล้วก็รอแป๊บหนึ่ง แล้วก็จะขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มากดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับนะก็กดดาวน์โหลดไปนะครับ อันนี้พี่ก็โหลดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับไฟล์ที่พี่โหลดมานะครับ ก็จะอยู่นี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับ NVE นะครับตัวBeta Package 2024แล้วก็ทำการกดคลิกขวาแล้วก็เลือกอันนี้เลยนะครับ เพื่อทำการแตกไฟล์โฟลเดอร์ออกมานะครับ ที่เหลือเราก็รอมาแตกไฟล์ให้เสร็จสิ้นนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้แตกไฟล์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่เราแตกไฟล์เสร็จปุ๊บเราก็จะได้ตัวโฟลเดอร์มานะครับ แล้วก็เข้าไปด้านในโฟลเดอร์ได้เลยนะครับเราก็จะเจอไฟล์ต่างๆนะครับ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวเลื่อนมาทางด้านนี้ก่อนแล้วก็ทำการไปเปิดตัว OpenIV ขึ้นมานะครับ เปิดตัวโปรแกรม OpenIV ขึ้นมา ถ้าเกิดว่าใครไม่มี OpenIV นะครับ ก็อย่างที่ผมแจ้งไปเลยนะครับ ก็ไปดูคลิปสอนลงตัว mod พื้นฐานเริ่มต้นก่อนนั่นเองนะครับ โอเคแล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับรอแป๊บหนึ่ง โอเคครับ แล้วก็เลื่อนตัว OpenIV มาทางด้านซ้ายนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงคำว่า edit mode นะครับ ก็กดไป 1 ทีแล้วก็กด yes นะครับ แล้วก็มาดูที่ตัว folder mod นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการติดตั้งตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ก็จะเป็น part 1 part 2 แล้วก็ part 3นะครับ ไล่ไปทีละ step เลยนะครับแล้วก็ทำการลากไฟล์นะครับ ตัว part 1นะครับ ลงไปก่อนได้เลย แล้วก็ทำการกด install แล้วก็เลือกเป็น mod folder ไปได้เลยนะครับ กดอันนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็กด install ไปเลยนะครับ แล้วก็รอได้เลย โอเคครับ ตอนนี้มันก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัว part 1เราก็กดปิดไปได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการลากตัว part 2นะครับ ลงใส่เข้าไปเลย แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็กด install แล้วก็กดเลือกเป็น mod folder ไป แล้วก็กด install ไปได้เลยนะครับ ที่เหลือแล้วก็รอต่อ โอเคครับ ตอนนี้ part 2ก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กดปิดไปได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการลากตัว part 3นะครับ ลงไปติดตั้งได้เลยนะครับ แล้วก็กด install แล้วก็เลือกเป็น mod folder นะครับ เหมือนเดิม แล้วก็กด install ไปเลยนะครับ แล้วก็รอ โอเคครับ ตอนนี้ตัว part ที่3นะครับ ก็ติดตั้งนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็กด ปิดไปได้เลยนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราทำการกดตรงนี้ก่อนเลยนะ ก็กด edit mode อีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กดปิดตัว Open IV ไปก่อนเลยนะครับ ปิดตัว Open IV ไปก่อนนะครับ แล้วก็เปิดตัว Steam ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปกดคลิกขวา ตรงคำว่า Grand Theft Auto V นะ กดคลิกขวาแล้วก็ไปที่จัดการแล้วก็เปิดหาไฟล์ภายในเครื่องนะครับ หรือว่าเปิดหาตัวโฟลเดอร์เกมนะครับ ใครเก็บตัวเกมไว้ที่ไหนเราก็ไปที่ตัวเกมนั้นได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเกมที่ลง mod พื้นฐานนะ เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ แล้วก็มาที่โฟลเดอร์นี้ได้เลยนะครับ ไอ้คำว่า reshade นะครับ แล้วก็กดเข้าไปแล้วก็ทำการลากไฟล์ในนี้นะครับ ทั้งหมดใส่เข้าไปในโฟลเดอร์เกม ได้เลย หลังจากที่เราลาก ไฟล์นะครับ reshade ใส่เข้ามาแล้วนะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับ มาตรงหัวข้อตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ไอ้ตรงคำว่า GTA 5 นะครับ ก็ทำการกดคลิกขวา แล้วก็เลือกเป็นตัวนี้นะครับ อันสุดท้าย property แล้วก็มาตรงหัวข้อตรงนี้นะครับ แล้วก็ปกตินะครับของคนอื่นนะครับ ก็อาจจะเป็นแบบนี้นะครับ ของคนอื่นจะเป็นแบบนี้อยู่นะครับแล้วก็มากดตรงนี้ก่อนเลยแล้วก็กดติ๊กถูกแล้วก็กดตรงนี้เลือกเป็น Windows 7 นะครับ แล้วก็กด Apply เพื่อทำการเซฟแล้วก็กดโอเคนะครับหากใครไม่ทำตามตรงนี้นะครับพอเราเข้าไปในเกมเนี่ยไอตัว Reshade เนี่ยมันก็จะไม่ติด ย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับต้องทำตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ทำตรงนี้นะครับพอเข้าไปในเกมแล้วเราก็จะไม่สามารถเปิดตัว Reshade ได้นะครับ โอเคตอนนี้เราก็ทำการกดปิดโฟลเดอร์เกมไปก่อนเลย แล้วก็มาที่โฟลเดอร์ mod เหมือนเดิมนะครับกดย้อนกลับออกมา แล้วก็เข้าไปตรงหัวข้ออันแรกเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก mod เพิ่มเติมนะครับของตัว NVE นะครับแล้วก็เปิดตัว OpenIV ขึ้นมานะครับเหมือนเดิม โอเคแล้วก็เลื่อนมาทางซ้ายนะครับแล้วก็กด Edit Mode ด้วยนะครับทุกครั้งนะครับ แล้วก็กด Edit Mode ก่อนเลยปุ๊บแล้วก็กด Yes ก็ถ้าเกิดว่าใครจะลงตัวไหนนะฮะก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะลงตามพี่นะครับอยากได้ mod แบบตามคลิปเลยนะครับก็ดูแล้วก็ทำตามได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวดูอันแรกก่อนเลยนะครับperformance boost นะครับก็จะช่วยนะครับให้แบบว่า มันแบบเพิ่ม FPS ขึ้นมานั่นเองนะครับแล้วก็กดเข้าไปแล้วก็ กดตัว install แล้วก็ลากใส่เข้ามาเลย โอเคแล้วก็กด install แล้วก็เลือกเป็น mod folder ไปได้เลยนะครับแล้วก็กด install ไปเลยแล้วก็รอนะครับ โอเคครับตอนนี้มันก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับแล้วก็กดปิดไปเลย แล้วก็ตัวต่อมานะครับแล้วก็กดย้อนกลับออกมานะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวที่เราสามารถนะครับเพิ่มไฟนะครับไฟไซเรนนะครับของรถตำรวจเนี่ยให้มันดูสมจริงหรือว่าสวยขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็กดเข้าไปแล้วก็ ลากตัวนี้นะครับใส่เข้าไปเลย ลากใส่เข้าไปใน OpenIV แล้วก็กด install แล้วก็เลือกเป็น mod folder นะครับ แล้วก็กด install ไปเลยแล้วก็รอ โอเคครับตอนนี้มันก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ทำการกดโค้ดปิดไปเลยนะครับ แล้วก็กด ย้อนกลับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัว mod ถนนนะครับของตัว NVE นะครับที่มันมีมาให้นะครับก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับก็แนะนำว่าให้ลงนะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครไม่อยากลงนะครับก็ไม่ต้องลงแล้วก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว mod ถนนนะครับแล้วก็กดเข้าไปในโฟลเดอร์แล้วก็ลากใส่เข้าไปเลย แล้วก็ทำการกด install ไปได้เลยนะครับกด install แล้วก็เลือก mod folder install ไปแล้วก็รอนะครับ ตอนนี้นะครับมันก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับสำหรับตัวเจ้า mod ถนนนะครับแล้วก็กดโค้ดปิดไปเลย โอเคแล้วก็กดย้อนกลับออกมานะครับแล้วก็ตัวต่อมานะครับตัวนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำให้แบบว่ามันสวยขึ้นนะครับ High Quality อะไร Refresh Rate อะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็กด install แล้วก็ลากใส่เข้าไปเลย นี่เลยนะครับแล้วก็กด install ไปเลยนะครับแล้วก็เลือกเป็น game folder ไปนะครับ แล้วก็กด install แล้วก็รอนะครับ โอเคแล้วก็กดโค้ดปิดไปได้เลยนะครับ โอเคครับแล้วก็ตัวต่อมานะครับ ตัวนี้พี่ก็อาจจะไม่ได้ลงนะครับก็จะข้ามไปนะตัวที่5นะครับแล้วก็ต่อมาตัวที่6นะครับตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวที่แบบว่าทำให้แบบต้นไม้ในเกมนะครับมันดูแบบสมจริงขึ้นนะครับตัวนี้เราก็ลงไปด้วยนะครับ ก็กด install แล้วก็เลือกเป็น mod folder ไปเลยนะครับแล้วก็กด install แล้วก็รอนะครับ โอเคครับตอนนี้มันก็ติดตั้งเสร็จแล้วแล้วก็กดโค้ดปิดไปเลย โอเคครับแล้วก็ตัวต่อมานะครับ ตัวที่7นะครับแล้วก็ volume อันนี้นะครับก็จะเป็นไฟหน้ารถนะครับมันก็จะทำให้แบบว่าสมจริงขึ้น แล้วก็ติดตั้งไปด้วยนะครับเลือก install แล้วก็เลือกเป็น game folder ไปนะครับแล้วก็กด install ตอนนี้มันก็ติดตั้งเสร็จแล้วเราก็ทำการกดปิดไปได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวต่อมานะครับ ตัวนี้พี่ก็อาจจะ ไม่ได้ลงนะครับแล้วก็ตัวที่9ก็ไม่ได้ลงนะครับแล้วก็ตัวที่10ตัวนี้ก็เป็นตัวสำคัญนะครับแล้วก็ลากใส่เข้าไปเลย ตัวนี้ก็จะทำให้ตัว เสาไฟเนี่ยมันจะเป็นไฟสีขาวนะครับจะทำให้แบบว่ามันสวยงามขึ้นนะครับ แล้วก็ต้องลงด้วยนะตัวนี้นะครับ นี่ก็เลือก install แล้วก็เลือกเป็น mod folder ไปเลยนะครับแล้วก็กด install ไปได้เลยนะครับรอมันติดตั้ง โอเคครับแล้วก็ทำการกดโค้ดปิดไปได้เลยนะครับหลังจากที่มันติดตั้งเสร็จแล้ว โอเคครับแล้วก็ตัวต่อมานะครับ ตัวนี้นะครับไอ้2ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่ จะทำให้ เพิ่มต้นไม้ขึ้นมานะครับในแบบว่าเป็นฤดูร้อนหรือว่าใบไม้ผลิอะไรประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมก็ลองลากใส่เข้าไปดูก่อนก็ได้นะครับเนี่ย ลากใส่เข้าไปนะครับเนี่ยมันก็จะเป็นต้นไม้แบบเพิ่มแบบให้แบบมีต้นไม้สีชมพูต้นไม้ต่างๆสีต่างๆนะครับเพิ่มในแมปนะครับแต่มันก็จะแลกกลับมาด้วยการกินสเปคเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ว่าอันนี้พี่ก็อาจจะไม่ได้ลงนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากลงก็ลองลงดูนะครับ อันนี้เราก็จะข้ามไปก่อนเลยนะครับไอตัวที่11กับ12โอเคแล้วก็ข้ามมาที่ตรงหัวข้ออันนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะทำให้นะครับขยะในเมืองนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากให้ขยะในเมืองตามพื้นเนี่ยเยอะมากๆนะครับก็เลือกเป็นอันนี้ไปนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากให้แบบว่าพื้นถนนหรือว่าพื้นต่างๆเนี่ย ไม่อยากให้มันมีขยะอยู่ตามพื้นเลยแล้วก็เลือกเป็นแบบว่า remove ทิ้งออกไปได้เลยนะครับหรือถ้าเกิดว่าใครอยากให้แบบว่าเดิมๆแล้วก็เลือกเป็น default ไปนะครับก็เข้าไปที่อันนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ลากใส่ติดตั้งไปเลยนะครับ เนี่ยมันจะเป็นขยะแบบนี้นะครับตามพื้นนะครับแล้วก็ทำการกด install แล้วก็เลือกเป็น mod folder แล้วก็กด install ไปได้เลยนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ติดตั้งเสร็จแล้วเราก็ทำการกดโค้ดปิดไปได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวต่อมานะครับแล้วก็กดย้อนกลับออกมานะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแสงเหนือนะครับก็แนะนำว่าให้ลงนะครับมันก็จะทำให้แบบว่าเราขับรถออกไปนอกเมืองเนี่ยมันก็จะมีแสงเหนือตอนกลางคืนนะครับก็จะทำให้แบบว่าสวยงามขึ้น แล้วก็ลากใส่เข้าไปเลย เนี่ยแสงเหนือแบบนี้นะครับแล้วก็กด install ไปได้เลยนะครับแล้วก็เลือกเป็น mod folder แล้วก็กด install โอเคครับตอนนี้มันก็ติดตั้งเสร็จแล้วแล้วก็ทำการกดโค้ดปิดไปได้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือนะครับพี่ก็อาจจะ ไม่ได้ลงเพิ่มเติมนะครับก็จะลงประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ทำการกดย้อนกลับออกมาก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับแล้วก็ปิดตัว folder mod ไปได้เลยนะครับส่วนตัว OpenIV นะครับเราก็กด edit mode ก่อนนะครับปึ๊บ หลังจากที่เราลง mod เสร็จแล้วก็กด edit mode นะครับแล้วก็ กดปิด OpenIV ไปได้เลยนะครับ แล้วก็ไปที่ตัวเกม แล้วก็ทำการกดเล่นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะครับว่า mod ภาพสวยตัว NVE นะครับที่เราลงไปนะครับจะเป็นยังไงนะครับไป let's go โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ว้าว เดินออกจากบ้านมานี่คือแบบว่าภาพกราฟิกนะครับสวยมากๆเลยนะครับ ดีกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่นอกเมืองกันก่อนดีกว่านะครับแล้วก็เดี๋ยวเปิดแผนที่ขึ้นมา แล้วก็เดี๋ยวจะทำการวาร์ปไปตรงจุดไหนดี ตอนนี้เราก็วาร์ปมาอยู่ที่นอกเมืองแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับตอนที่เราลง mod ภาพสวยแล้วนะครับโอ้โห ดูด้านบนดิเฮ้ยนกเยอะมากเลยนะเนี่ยเฮ้ย แล้วก็ส่วนด้านหลังนะครับภูเขานะครับดูดิโอ้โหสวยนะครับแต่ว่าภาพมันก็จะดูแบบว่าครึ้มๆหน่อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว mod ภาพสวย NVE นะมันก็จะประมาณนี้แหละเนาะส่วนพวกใบหญ้านะครับกราฟิกใบหญ้านะครับนี่เห็นไหม ความละเอียดนะครับของใบหญ้านะก็จะสวยงามขึ้นนะครับ ดูดีโอ้โหอันนี้เป็นดอกทานตะวันหรือเปล่าวะเนี่ย เหมือนเลย เดี๋ยวเรามาลองปรับนะครับตัวสภาพอากาศนะครับในเกมกันดีกว่านะครับก็เดี๋ยวพี่ปรับเวลาในเกมก่อนให้เป็นประมาณสักช่วงตอนเที่ยงนะครับ แล้วก็ปรับสภาพอากาศกันนะครับนี่ Extra Sunny นะครับแล้วก็เป็น clear clear ก็จะประมาณนี้เลยนะสภาพอากาศนะครับ แล้วก็ส่วนอันนี้ โอเคแล้วก็อันนี้ มีหมอกนะครับ โอเคตอนมีหมอก โอเคหมอกหนานะครับโอ้โห ก็ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค ครึ้มๆหน่อยนะครับแล้วก็ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่แบบว่าโคตรสวยนะครับถ้าเกิดว่าเราเลือกเป็นตัวนี้ปุ๊บ แล้วก็รอสักแป๊บนะครับ นี่เป็นไงโอ้โหดูก้อนเมฆนะครับคุณผู้ชม อุ้ยโคตรสวยนะครับดูดิ เฮ้ยแล้วดูก้อนเมฆนะเคลื่อนไหวไปด้วยนะครับ โอ้โห แล้วก็เดี๋ยวลองเป็นอันนี้ดูนะครับ ฝนตกนะครับ โอเคสภาพฝนตกก็จะประมาณนี้เลยนะครับฝนตกหนักนะครับพายุเข้านะครับทอร์นาโด โอเคประมาณนี้นะครับ สโนนะครับหิมะตกโอ้โห ดูดิเฮ้ยสวยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราปรับเอาไว้เป็นที่ก้อนเมฆดีกว่านะครับเพราะว่าพี่ชอบแบบนี้มากกว่านะครับ ตอนนี้เราก็เดี๋ยวปรับเอาไว้เป็นแบบนี้ก่อนนะครับแล้วก็สำหรับตัว ReShade นะครับตัว ReShade นะครับที่เราลงไปนะครับมันจะมีปุ่มหนึ่งนะครับก็จะเป็นปุ่มตัว insert นะครับก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ทำการขึ้นรูปประกอบให้ดูแล้วกันนะก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดขึ้นมา มันก็จะเด้งตัวหน้าต่างตัวนี้ขึ้นมานะครับ โอเคแล้วก็มาเลือกตรงหัวข้อตรงนี้ก่อนเลยนะครับไอ้ตรงหัวข้อไอ้คำว่า NVE ตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่วนกราฟิกตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไป ตรงนี้ สำหรับกราฟิกตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัว motion blur นะครับตอนที่เวลาเราขับรถนะครับมันก็จะมี motion blur นะครับ อย่างเช่น เดี๋ยวเราปรับเป็นปิดไปก่อนแล้วกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการหารถสักคันนะ โอเค เดี๋ยวเอาเป็นรถอะไรดี เป็นรถ ATV แล้วกันไอ้หนุ่มลงจากรถก่อนดิ โอเคขอยืมหน่อย โอเคครับคุณผู้ชมก็ดูตรงด้านข้างก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเราออกไปตรงถนนก่อน อันนี้เราปิดตัว motion blur นะครับตอนขับรถเห็นไหม ตรงล้อนะครับมันก็จะไม่ได้เบลอนะครับตอนที่เราขับรถเนาะตรงถนนคุณผู้ชมก็ลองสังเกตดูนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าเราปรับ motion blur ปุ๊บ แล้วก็เลือกแบบว่าเป็น high ไปเลยนะครับ โอเค เห็นไหม ตอนนี้มันก็จะเบลอๆแล้วตอนที่เราขับรถเห็นไหม ดูตรงล้อดูตรงถนนนะครับเห็นไหมมันก็จะเบลอๆนะครับอันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับว่าอยากจะปรับให้มันเบลอประมาณแบบไหนนะครับ อันนี้ก็เลือกได้เลยนะครับจะปรับเป็น High Medium หรือว่าเป็น Low นะครับพี่ก็จะเลือกเป็นแบบเป็น Low แล้วกันเนาะ แล้วก็ส่วนอันต่อมานะครับเดี๋ยวขอลงจากรถแป๊บ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่ในเมืองแล้วนะครับ บรรยากาศมันก็จะประมาณนี้เลยนะครับโอ้โหโคตรสวยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาปรับก้อนเมฆกันดีกว่านะครับ วิธีการปรับก้อนเมฆนะครับแล้วก็กดปุ่มเปิดตัว ReShade ขึ้นมาแหละก็กดปุ่ม insert นะครับ แล้วก็ไปตรงหัวข้อ NVE นะครับแล้วก็เลือกเป็นอันแรกเลยนะครับตัวนี้ แล้วก็ส่วนอันนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นการเพิ่ม speed นะครับของตัวก้อนเมฆนะครับ นี่เห็นไหม คุณผู้ชมก็ลองสังเกตก้อนเมฆเห็นไหม มันจะเริ่มเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าเราปรับสุดเลย นี่มันก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ส่วนตัวด้านล่างไอ้ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเพิ่มแบบว่าความหนามั้ง ความหนาของก้อนเมฆหรือเปล่าอันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจนะครับ performance อะไรสักอย่างนะครับเห็นไหมพอเราปรับก้อนเมฆเร็วๆนะครับมันก็จะประมาณนี้เลย โอ้โหดูดิเฮ้ย สวยมากเลยนะครับแล้วก็ส่วนตอนกลางคืนเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเราปรับเป็นตอนคืนดูดีกว่านะครับก็ปรับประมาณสักช่วง5 ทุ่มละกัน นี่ก็คือตอนกลางคืนนะครับ โอ้โห เดี๋ยวเราไปดูที่นอกเมืองกันดีกว่านะครับ แสงเหนือนะครับแสงเหนือจะเป็นยังไง โอเคแสงเหนือโผล่มาไหม นี่เลยนะครับแสงเหนือก็โผล่มาแล้วนะครับ โอ้โห ภาพมันก็จะแบบอย่างที่ผมบอกนะครับมันก็จะครึ้มๆหน่อยนะมืดๆหน่อยนะมันก็จะสมจริงนะครับ เดี๋ยวเราปรับตัวก้อนเมฆนะครับให้มันมีความเร็วประมาณสักอยู่ที่ 2.00 แล้วกันเนาะ โอเคก็จะปรับเอาไว้ประมาณนี้นะครับ 2.00 นะครับให้มันเคลื่อนไหวประมาณนี้นะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ สำหรับนอกเมืองนะครับ โอ้โห รถเยอะแยะเลยว่ะ เดี๋ยวขโมยรถเทสลาดีกว่าไอ้หนุ่มขอรถเทสลาหน่อยดิ รถสวยจังเลยอุ้ยมีมอไซค์บิ๊กไบค์ด้วยด้านข้างนะครับโอเคครับสำหรับตอนฝนตกเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวพี่ทำการปรับให้แบบว่าเป็นฝนตกก่อน แล้วก็รอสักแป๊บ แล้วก็จะมีละอองน้ำด้วยนะครับเห็นไหมหยดน้ำฝนนะครับตรงหน้าจอนะครับ อุ้ย โคตรสวยนะครับ แล้วก็ส่วนนะครับตัว รถตำรวจนะครับไฟไซเรนรถตำรวจนะครับก็จะเป็นแบบไหนนะครับก็เดี๋ยวเราการเสกรถตำรวจออกมาสักคันหนึ่งแล้วกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเปิดตัวไฟไซเรน นี่นะครับตัวไฟไซเรนรถตำรวจมันก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะครับ เห็นไหมภาพกราฟิกนะครับ โอเคแล้วก็ลองปรับเป็นตอนคืนดู นี่เลย ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่สนามบินนะครับเดี๋ยวเรามาขึ้นเครื่องบินกันดีกว่านะครับแล้วก็เดี๋ยวลองขับขึ้นไป ด้านบนนะครับตรงก้อนเมฆกันดูดีกว่านะครับว่าก้อนเมฆมันจะประมาณแบบไหนนะครับตอนที่เราขับเข้าไปในก้อนเมฆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทำการ take off นะครับขึ้นบินก่อน โอเค ให้มันตรงแล้วก็กดขึ้นเลย โอเคครับกดเก็บล้อด้วยนะครับ ไปแล้วก็เดี๋ยวไปดูตรงก้อนเมฆกันดีกว่านะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครสเปคคอมไม่แรงนะครับก็ลองปรับภาพกลางๆนะครับหรือว่าปรับภาพต่ำๆนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับสเปคคอมนะครับของแต่ละคนด้วยนะครับ นี่ตอนนี้เราก็ทำการเข้าก้อนเมฆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห มันก็จะเหมือนกับว่ามีหมอกนะครับอุ้ย สวยอยู่นะดูดิ เอาเรื่องเอาเรื่องนะครับนี่เป็นไง โอ้โห เอ้ย ได้อยู่นะดูดิ เอ้ยโคตรสวยนะครับส่วนตัวก็ถือว่าโอเคเลยอ่ะชอบเลยนะครับก้อนเมฆแบบนี้นะครับ โอเคครับเราก็เดี๋ยวมาทำการจบคลิปกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาสอนลง mod ภาพสวยตัว NVE ในปี 2024 นั่นเองนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครลงติดนะครับก็ฝากคอมเมนต์นะครับเอาไว้ใต้คลิปนี้หน่อยละกันเนาะแล้วก็ฝากคุณผู้ชมนะครับที่น่ารักนะช่วยกันกดไลค์ให้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวส่วนคลิปหน้านะจะมาสอนลงตัว mod ตัวไหนนะครับก็ติดตามกันดูนะครับโอเคครับก็ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับก็ฝากคุณผู้ชมนะที่น่ารักนะช่วยกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปตนเองนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันจุ๊บๆ